โอเคครับ ก็ DuoCore ตอนพิเศษนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ Microsoft
ไทยแลนด์ใช่เลยเป็นบริษัทประเทศไทย
ประเทศไทย Microsoft ประเทศไทยครับก็
นะครับชั้นสามสิบแปด
สามสิบแปด ครับข้างหลังวิวสวยตามสไตล์สุดยอด Microsoft
ถนน ถนนวิทยุ
อันนี้เป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นครับ
นะครับ ตอนประมาณเย็นแล้วครับ งานเสร็จแล้ว ก็ตอนนี้เรามาอยู่ในงานที่ชื่ออะไรนะครับพี่ Microsoft
Microsoft Windows เซเว่น Thailand Blogger Day
โอเค
ถูกต้อง
ขออีกทีพี่
Windows เซเว่น ไทย Blogger Day in Thailand
โอเค นะครับก็
เหมือนเหมือนกันมาก
พี่ฟูกับพี่นัทนะครับ
ครับผมภูเกียรติ
ต้นครับต้น
ใช่ครับ เอาพี่ต้นขอโทษครับนะครับ ก็ในงานหลังจากที่เสร็จงานมาแล้วมันตกลงในงานมีอะไรบ้างครับที่ที่ผ่านมา เห็นว่ามี community มาพูดด้วย
อืม
ใช่ฮะ
ครับก็จริงๆงานนี้ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมอ่าเหมือนเป็น wave แรกก็ได้นะเหมือนเป็น wave แรกที่เราเริ่มเข้ามาคุยกับในส่วนของ community ในประเทศไทย
อืม
นะครับคือวันนี้เนี่ยสนุกมากต้องบอกสนุกมากเพราะว่านอกจากจะมีเรามาโชว์พื้นๆแล้วเนี่ยมี community lead จากหลายๆที่เนี่ยเข้ามาโชว์แบบ
อ่าใช่ครับ
เทพๆแหมจะบอกว่าเมฟๆก็กระไรอยู่
เมฟเลยพี่
เมฟๆนะครับมีหลายที่นะครับยกตัวอย่างเช่น
เมฟ
เช่นบล็อกนั่น
บล็อกนั้นนะ
มาโชว์มาโชว์
สคริปต์
เอ่อ
ดูดรูปของคุณฟอร์ด
ใช่ก็ใช้ PowerShell นะฮะเขียนเขียนสคริปต์สั้นๆไม่กี่บรรทัดแล้วก็
นะครับ
ใช่ครับ
ไปดึงรูปมา
แต่แต่ที่เจ๋งมากของมาร์คใช่ไหมครับ
ใช่โอ้ที่ผมชอบมากผมชอบมาก
ใช่ไหมฮะ
โชว์
เราเพิ่งรู้ว่า Paint มันเปลี่ยนไป
ว่ามันสุดยอดขนาดนี้
ได้ขนาดนั้น
มีการพัฒนานะมาร์คก็
ยอด
ใช่ฮะ
มาโชว์มาโชว์
อันนี้ต้องขอบคุณมาร์กมากที่ที่มาให้ความรู้เรา
ใช่ แล้วก็มีเรื่องของการลง ไอ อี สามอัน
บนเครื่องเดียวกัน
อ่า
ในเครื่องเดียวกันด้วย
อ่า ไอ อี หก ไอ อี เจ็ด ไอ อี แปด
ใช่
อืม
ก็คือพระเอกจริงๆก็คือตัว virtualization ที่อยู่ข้างหลัง
ครับที่เราเรียกว่าเอ็กซ์
ใช่
พี Mode
เอ็กซ์ พี Mode ใช่ใช่
เอ็กซ์ พี Mode ใช่ไหมฮะแล้วก็ยังมีอะไรอีกเยอะแยะเลยก็เดี๋ยวไปดูคลิป
อ่า ครับ
ได้นะครับแล้วก็ยังไงมันมีคำถามอยู่ส่วนหนึ่งที่จะมาถามพี่ใช่ไหมครับอ่าคำถามตาม list
ครับ มีคำถามตาม list
ก็ตอนสักพักคุณในงานเนี่ยโมเล็กเขาได้ทวิตออกไปว่าใครมีคำถามคุณที่ไม่ได้มางานมาร่วม
ครับ
คำถามก็ จะเริ่มมาจากคำถามแรกนะครับพี่เขาถามมันว่า ตัวแอปพลิเคชันกับเกมเก่าๆเนี่ยมันจะลงอยู่บนตัวเซเว่นเนี่ยได้ไหม
เอ่อตรงนี้ตรงนี้เข้าใจว่าทางอย่างทางทีมทีมเอ่อ product นะฮะก็ก็จะมีการทดสอบอยู่เรื่อยๆนะฮะซึ่งผมเข้าใจว่า
อ่าฮะครับ
Final เนี่ยเราจะมี list ออกมาวันที่ยี่สิบสองตุลาเดือนนี้
ยี่สิบสองตุลาครับยังเป็นทางการ
ซึ่งก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ microsoft
.com
dot com slash windows เติมเติม
slash windows
s นะ Windows
อ๋อก็คือ list เต็มๆจะไปอยู่ตรงนั้น
ครับเพราะเพราะเพราะ list เนี่ยมันจะเอ่อจะมีคำถามคล้ายๆกันคือแอปพลิเคชันที่เคยมีอยู่อันไหน
ตัวไหน
อ่า
รันได้
ใช้ได้
กับสแกนเนอร์เก่าๆได้
บ้าง ใช่เป็น
อ่า
ไหม
device ด้วยฮะใช่
ใช่
เออเออ
ทั้ง
เป็น
device
ฮาร์ดแวร์ทั้ง
สแกนเนอร์ฮาร์ดแวร์
อะไรเงี้ย
ซอฟต์แวร์
ก็
หมดเลย
ก็อยู่ที่นั่น
อ๋อก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปิดตัวจริงๆวันที่ยี่สิบสอง
ครับ
ครับ
อ๋อโอเคครับงั้นคำถามต่อไปบอกว่าตัวจริงจะลง netbook ได้ไหมเอออันอันนี้อันนี้คำถามเยอะมาก
ตัวจริงนี่คือคือ อาร์ ที เอ็ม ที่เขา
ตัว
ตัว Windows เซเว่นอาร์ที
เรียกว่าอาร์ ที เอ็มใช่ไหมที่เขาขายกันจริงๆใช่ไหมฮะ
เอ็มใช่ไหม
อ่าฮะตัว อาร์ ที เอ็ม
ลงได้ลงได้ฮะ
ได้ครับไม่มีปัญหาคือ
อย่างอย่างในงานเนี่ยในงานที่เราใช้เนี่ยฮะตอนหลังๆเนี่ยก็คือมาจากเครื่อง netbook นะฮะ
อ๋อ
อ่าที่เราใช้อยู่อาจจะไม่
อืม
อ๋อเหรอครับ
อาจจะไม่รู้ใช่ไหม
เห็นว่ากินแรมน้อยกว่า
ใช่ก็คือปกติ
Vista
recommend หนึ่งกิกเท่านั้นเองขอแรมหนึ่งกิกสบายมาก run ชิว
อืมซึ่งซึ่งตอนหลัง netbook ก็ขั้นต่ำก็น่าจะหนึ่งกิกมา
หนึ่ง ใช่
ใช่ใช่หนึ่งกิก
แล้ว
ใช่ใช่
แล้ว
ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับไม่มีปัญหาครับ
โอ โอเคครับต่อไป ก็ คิดยังไงกับคนที่พยายามเอาไปบูตแข่งกับ Linux Distro ต่างๆคือสำหรับสำหรับพวกที่ลง Windows แล้วพยายามคือเขาแข่ง boot time กันนะพี่
ว่าใครเร็วกว่ากัน
เอาว่าใครเร็วกว่ากัน
เออเคยเคยเห็นใช่ไหมฮะ
อืม
พี่เห็นว่าไงครับ
ผมผมผมว่าแล้วแต่นะ <laughs> คือคืออย่างอย่างในแต่แต่ละครั้งที่เราเล่นเทคโนโลยีอะฮะ
อ่ะฮะ
ว่าเราไปชอบตรงไหนเราเราเราชอบเรื่องอะไร
ครับ
นะฮะแต่ว่า Windows ผมก็เรียนตามตรงว่าอย่างแม้ว่าเป็น Windows เป็น Linux อะไรเงี้ยมันคือ
นะ
generic โอ เอส ก็คือเป็น โอ เอส ที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาให้ใช้กับงานที่มันหลากหลายแต่
อ๋อ
Windows อาจจะพิเศษหน่อยคือเราเห็นว่า Windows เนี่ยมันใช้ตั้งแต่งานแต่งตกแต่งรูป
ครับ
ดู web ดาวน์โหลดนะฮะ
ตั้งแต่นักศึกษายัน
อืม
ใช่เข้าใช่เข้ามาที่ทำงาน
คนทำงาน professional
professional เข้าอยู่ในออฟฟิศเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่มันดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบอื่นมากพอสมควรเหมือนกัน
ครับ อืม
ซึ่งซึ่งการที่จะมาแข่งบางจุดเนี่ยมันจะต้องดูองค์ประกอบอื่นด้วยเหมือนกัน
อืม
อืม
ถามว่าถามว่าตอนตอนตอนท้ายสุดแล้วตอนบูธแข่งกันแล้วเนี่ยเราต้องต้องการอะไรจากบูธตรงนั้น
คือหมายความว่าบูตช้ากว่าไม่ได้หมายความว่ามันแย่กว่า
ใช่เพราะมันมีองค์ประกอบอื่นเพราะว่า
อืม ใช่ไหมฮะไปจับเวลากันที่ ศูนย์จุดห้า
อ่า
วินาที
ใช่
อ๋อ
หรือหรือจริงๆ อันนึงที่ผมพบบ่อยเนี่ยโอเคพอเราลง Windows Clean เสร็จแล้วเนี่ยมันก็บูตเร็วเชียวใช่ไหมก็ใช้งานปกติ
เออเออใช้ ใช้ไปสักพักลงโปรแกรมไปเยอะ
แล้วเราก็เราก็ install ไปเรื่อยเลย install ไปเรื่อยจนจนทับถมกันไปเรื่อยทับถมกันไปเรื่อย
อ่า แล้วก็แล้วก็ไอ้สตาร์ทอัพอะครับโปรแกรมเนี่ยใส่กันไปจน
ครับ โอ้โห
taskbar
มหามโหฬารอย่างเงี้ยนะครับถ้าถามว่าเอ๊ะนี่เป็นความผิด Windows หรือเปล่าเพราะว่าด้วยโปรแกรมที่ใส่ลงไปเยอะมากเนี่ยต้องไปโหลดสตาร์ทอัพอะไรเยอะแยะไปหมดอะไรแบบเนี้ย
อ่า อืม
นะครับ
แต่แต่มันก็เป็นมันก็อย่างที่ผมเรียนไว้คือพอเป็น
เนี่ยมันก็มีหลาย factor
generic โอ เอส เนี่ยฮะมันก็อนุญาตให้ทำโน่นทำนี่ได้มากขึ้นแต่ว่าอันหนึ่งที่น่าน่าสนใจของ
อืม
Windows นะฮะคือแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเนี่ย
อ่า
Microsoft ก็พยายามที่จะให้ device ที่มันมาติดต่อเนี่ยมันมัน support ได้เยอะมันสะดวกสำหรับผู้
อ่า
อืม
ใช้จริง
ก็คือโหลด driver มาให้พร้อม
ใช่ยิ่งรุ่นใหม่ๆเราเห็นเราเห็นว่าแบบเอ้ยมันมี
ใช่
device ใหม่ๆเข้ามาอย่างอันหนึ่งที่ที่พี่ต้นโชว์ในงานเมื่อกี้ กด Windows P
อ่า
อ่าเวลาต่อโปรเจคเตอร์หรือต่อมอนิเตอร์
อ๋อที่ที่ที่บอกว่าไม่งั้นต้องเป็นฟังก์ชัน เอฟ เจ็ด
ใช่ดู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 มันเรื่องเล็กนะ
เดี๋ยว จะจะเปลี่ยนไปปุ่นเฮ้ย
ใช่วันหนึ่งเราใช้เป็นบ่อยฮะ
อันนี้เป็นบ่อยอันนี้บ่อยครับ
ใช่ไหมฮะพอเปลี่ยนยี่ห้อทีมันก็อีกคีย์หนึ่งอ่ะบางทีก็งง
บ่อย โน้ตบุ๊กคนละยี่ห้อมันไม่เหมือนกัน
ใช่ปุ่มไม่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยมา Windows P
ใช่อันนี้ชัวร์
ปกติผมใช้ Windows M บ่อยๆ
Windows M
โชว์ Desktop
อ๋อ
โชว์ Desktop เมื่อคืนใช่ครับแบบเปิดอะไรไปเยอะ
ให้มัน clean ออกมาใช่ไหม อืม
ไอคอนผมอยู่ไหน
ไหนครับ
อ่าต่อไปราคาสำหรับนักศึกษาภาษาไทยนักศึกษาไทยเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีต่างประเทศที่เขาทำโปรโมชั่นตัวนี้
อย่างอย่างอย่างที่เรียนไว้คือปกติเนี่ยในกลุ่มตลาดนักศึกษาที่พี่ต้นก็ดูอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมขอขอแซมนะฮะคือ
เอาเลยครับพี่
คือนักศึกษาเนี่ยเราจะมาเราจะมองมองกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เรียนไปแล้วก็มาใช้เทคโนโลยีเพื่อทำการพัฒนางานเป็นชิ้นงานออกมาเป็นงานนะไอทีซึ่งเราจะมองน้องกลุ่มนี้เนี่ยเป็น
ครับ อ่ะ หมาย หมายถึงว่าพวกวิศวะคอม
ออก ออกมาเป็นเทคนิค
วิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้ฮะ
ใช่เป็น developer เรียนเพื่อเอาเทคโนโลยีไปใช้งานต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเรียกว่า
อ่า
ในกลุ่มที่เป็น science
ครับ
technology engineering แล้วก็
Engineering
อ่ะครับ
mathematics เนี่ยซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางบริษัทเองเนี่ยเราก็จะมี
Mathematics
เป็นโครงการที่สนับสนุนน้องกลุ่มนี้อยู่แล้ว
ก็คือให้น้องๆได้ใช้
ก็ได้ได้ได้มีโอกาสได้ใช้ซึ่งปัจจุบัน
ใช้ในการเรียนการสอน
ปัจจุบันในทั่วประเทศเนี่ยก็จะมีภาควิชาที่ subscribe อยู่เนี่ยก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบภาควิชา
โอ้โห
นะฮะก็เบ็ดเสร็จตอนนี้อย่างผมเข้าใจว่าอย่างช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีน้องอยู่ใน system เนี่ยประมาณประมาณ สี่หมื่น กว่าคนจริงๆแล้วเนี่ยในบ้านเราแต่ละปีนะฮะมีน้องประมาณสักสามประมาณ สามแสน นะฮะที่อยู่ในกลุ่มนี้ฮะ จริงๆเราเราไป
ก็หมายถึงว่าพอภาควิชามามาลงทะเบียนกับพี่ก็คือ
ใช่
ได้ตัว Windows
น้องเขาจะมีสิทธิ์ใช้มี
อ่า
เอ่อมี Windows มี Visual Studio เอ ส คิว แอล Server
Windows Server
อืมเป็นเป็น license เลย
เป็น license เพื่อการ
ให้ให้ลงเพื่อการ
เพื่อการเรียนการ
การ
ศึกษา
ศึกษา
การศึกษาการเรียนการสอน
อ๋อก็คือมีแล้ว
ใช่ใช่มีมีมีแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่พูดถึงคือกลุ่มที่น้องไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยในปัจจุบันเราเราเราก็มีแต่ว่าเราไม่มีระดับ
อ่า
โอ เอส นะฮะ
อ่าฮะ
เราจะมีอย่างเอ่อ Visual Studio
อ้าวผมผมเห็น Office Student Pack
เออนั่นก็จะเป็นราคาพิเศษ
ใช่ไหมเป็นราคาปลีก
สำหรับเอ่อราคาราคาปลีกแต่ว่าตัวอย่างเช่นอย่างน้องที่เรียนดีไซน์
อ๋อ อ่าฮะ
นะฮะเอ่อกลุ่มดีไซน์เองเนี่ยเราเราจะไม่มี โอ เอส แต่ว่าเราจะมีเครื่องมืออย่างอื่นอย่างเอ่อพวกเอ่อ
Visual Studio
Visual Studio Expression
อ่า พวก เอ็กซ์ เอ็น เอ
เอ่อพวกเนี้ย
อ๋อพวกที่เอาไว้ทำ
พัฒนาเกม
web ทำ
ทำ web
อ่า
อะไรพวกนี้
ทำอะไรฮะก็
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
จะเป็นอีกกลุ่มเหมือนกัน
เราจะมี
อ๋อก็
มีมี support
ให้แบบ
ก็มีให้เหมือนกัน
เหมือนกัน ครับ
แล้วตรงนี้คือสำหรับกลุ่มสถานศึกษาที่ คิดว่าอยู่ในข่ายอย่างเงี้ยก็คือมาติดต่อได้
ที่ ใช่ก็เป็นตั้งแต่มหาวิทยาลัย
ครับ
ทุกๆทั้งหมดนะฮะหรือแม้กระทั่งอย่างปวส
ครับ
ก็ก็เป็นไปได้ก็ติดต่อก็ติดต่อเข้ามานะฮะแล้วก็ทางทางนี้ก็จะมี
อ๋อได้ด้วย
process นิดหน่อยก็คือขออนุญาตคุยอาจารย์
อ่าครับ
นะก็ทำความเข้าใจว่า license เหล่านี้เนี่ยมันคือเพื่อการเรียนการสอนนะ
อ๋อก็น้องๆดูเอาไว้นะครับว่า
นะถ้าเกิดที่ไหนยังไม่มีนะ
ไม่มีไปกดดันอาจารย์ให้ติดต่อมาทางนี้จะ
นะ ได้
ฮะติดต่อมาทางผมก็ได้ครับ
ได้ใช้จะได้เลิกใช้ซอฟต์แวร์เถื่อน
ครับ
ได้ครับ
อะไรเงี้ย
นะฮะแต่ส่วนส่วนเรื่องราคาสุดท้ายนี่ไง รอนิดนึงวันที่ยี่สิบสอง
ครับ
ตุลาที่เราจะมีแถลงข่าวเดี๋ยวจะมี
นะฮะ
อ๋อ
ข้อมูลเรื่องราคาอย่างเป็น
นั่นนั้น
อ่าครับ
ทางการออกมา
อ่าต่อไปเอาคำถามต่อไปดีกว่าครับคำถามนี้เกี่ยวกับเรื่อง Retail Key ที่ก็คือสำหรับคนที่ ลง Windows ไปแล้วแล้วก็ format ทิ้ง
อืม อืม
format เครื่องทิ้งเครื่องเดิมแล้วก็ลงใหม่
ครับ
แล้วมันต้อง activate ออนไลน์ใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
คราวนี้คำถามคือมันได้กี่ครั้งครับ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอกลับไปหาข้อมูล confirm มาให้ชัวร์ๆอีกทีนึง
แต่คือ คือมันมันมีจำนวนครั้งที่ได้อยู่ใช่ไหมครับคือไม่ใช่ว่าครั้งแรกแล้วครั้งที่สอง activate ไม่ผ่านแล้ว
ใช่ใช่ครับมันมีจำนวนครั้งที่ เอาไม่ใช่ครับมันได้อีกมันได้อีก แต่ว่าได้กี่ครั้งเนี่ยเดี๋ยวขอไปหาข้อมูล
มันได้อีกใช่
confirm
อ่าแล้ว
แต่ผมเข้าใจว่ามันมันจะมีจำนวนครั้งอยู่
อืม
หมายถึงว่าออนไลน์นะฮะแต่ถ้าเกิดมันเกินไอออนไลน์ไปแล้วเนี่ย
ก็ยัง
ทางเราก็จะมีเหมือน
โทรไปขอ
จะต้องมันจะมีโทรไปที่ call center
โทรมีเบอร์ทับโทรเข้าไปที่ call center ก็ก็มีคนไทยคอยคอยช่วย
อ๋อคนไทยใช่ไหมครับไม่ไม่ต้องเตรียมฮัลโหลเอ่อเวล
คนไทย นะฮะต้องไปเรียนไม่ต้องไปเรียนภาคภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยมาโทรไม่ต้อง
ต่อได้ได้ใช่ไหม โอเคครับ ต่อไปสำหรับคนเล่นเกมครับพี่ต่อคีย์บอร์ดสองตัวเล่นเกมได้ไหม
คีย์บอร์ดสองตัว อืม เราเคยเห็นแต่เมา multi point multi mouse
เออผมผมเคยเห็น multi mouse ไง
อ่าอ่าอ่า
เออผมเคยเห็น multi mouse แต่สำหรับพวกเล่น
ฮะ
Winning อะพี่เล่น Winning ในในคอมอะครับ
สอง อ่าอ่าอ่า
แล้วมันใช้คีย์บอร์ดใช่ไหม
เรายังไม่เคยเห็นนะ
ยังไม่
มันต้อง
หรือว่าอาจจะมีแต่เรายังไม่เคย
เคยเห็นเหมือนกันเหมือนสองคนแข่งกันอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นอะ
เออยังไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็น
เพราะตอนหลังผมเคยเห็นคนเอา Winning ไปเล่นในในคอมเยอะ
อืมอืม
ใช่ไหมครับแล้วก็มันได้เครื่องเดียว
อืม
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะมันมีคีย์บอร์ดอันเดียวไงแต่ถ้ามันมีเมาส์สองอันอันนี้เราเคยเห็นแล้วว่ามันทำได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับ อันนี้
ยัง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 ไม่ทราบ
อันนี้อันนี้ไม่ทราบครับ
แต่แต่ถามจริงไอ้ไอ้ไอ้เมาส์สองอันเนี่ยมันคือปกติถ้าจะเสียบเมาส์สองอันเนี่ยมันได้สองอัน แต่ว่าขยับเมาส์ตัวไหน อีกอันมันจะ
มันมันมันก็เลื่อนตามครับ
มันมัน control ไม่ได้เออแต่ว่ามัน Microsoft จะมี
คือคือหมายถึงว่าพอพอคนหนึ่งหยุดอีกอีกคนก็เลื่อนได้
เอ่อถ้าถ้างั้นมันจะมีเทคโนโลยีอันหนึ่งเออที่ที่ที่คุยเมื่อกี้คือไอ้
อ่าฮะ
multi multi point
เมา multi point
multi point เออมันเป็นเหมือนกับเป็นถ้าในแง่เทคนิคเนี่ยเหมือนกับเป็น เอ พี ไอ อีกชุดหนึ่ง
อืม
ซึ่งเวลาเราก็ไปเขียนโปรแกรม
อืม
ไม่ใช่ว่าเสียบปั๊บใช้ได้เลยนะมันมันจะมี
ก็ก็ก็คือเขียนโปรแกรมให้มันรองรับขึ้นมา
ต้องเขียนโปรแกรมให้มันรู้จักหลายๆหลายๆหลายๆเมาส์ได้
แล้วไงพี่มันก็มีเมาส์ขึ้นมาหลายอัน
ใช่เมาส์หลายอันหมายความว่าผมพี่ต้นตัวอย่างเช่น คำถาม คำถามอาจจะเป็น
อ๋อแข่งแข่ง
ให้แย่งกัน
ให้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 แย่งกดตอบกัน
กันกดตอบคำถาม
อ่าสมมุติเราเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยเราจะ
เออ
อ่าอ่า
แย่งกันตอบคำถามอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
นะครับเราก็พร้อมๆกันได้
ผม ผมก็จะ control key ผมเองนะอันนี้ก็ control แล้วก็
อ๋อเหรอ
ของใครของมัน
สามารถที่จะขอใครของมันเออ
อ๋อทำได้เออผมผมเคยเห็นโฆษณานี้วันหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ได้สูงสุดห้าสิบตัว
ห้าสิบตัว
เมาส์ห้าสิบตัวพร้อมกัน
สุดยอด
ปัจจุบันเราก็มีมีโครงการตาม
สายนี่เป็นปลาหมึกแน่พี่ <laughs> มาห้าสิบตัวนะครับโอเคต่อไปอันนี้ อันนี้ต้องให้พี่ช่วยโปรโมทเลยเรื่องธีมของคนไทยเห็นว่ามันมีธีม wallpaper กับ screen saver คนไทย
อ่า ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็คือก็คือหลักๆแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยใน Windows เซเว่น เนี่ย
ครับ
มันมีจะมี wallpaper อันหนึ่งที่เป็นมาตรฐาน
ที่มาอยู่แล้วกับเครื่อง
อ่า bundle มาเลย
มาอยู่แล้วกับเครื่องเนี่ยซึ่งเป็นดีไซเนอร์คนไทยทำให้
ล่ะ
นะครับนะฮะ
ซึ่งปัจจุบันเขาอยู่ที่คนนี้เขาอยู่ที่อังกฤษ
อ่าเป็นคนไทยที่อยู่ที่อังกฤษ
อ่า
นะครับซึ่งอันนี้เป็น
อืม
Official Wallpaper เลยนะนะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอเนี่ยตอนนี้เรามีโครงการใน Microsoft Thailand เนี่ยเรามีโครงการประกวดภาพถ่ายนะครับเพื่อที่จะมาทำเป็นธีมสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะ
อ๋อหมายถึงว่าต่อไปเดี๋ยวมี Windows เจ็ด ที่เปิดขายในบ้านเราก็จะเป็น
อ่าเราสามารถไปดาวน์โหลดไอ้ตัวนี้มาเพิ่มได้
แล้วก็ดาวน์โหลดตัวนี้มาได้
อ๋อมีธีมอันนี้ของคนไทย
ให้ดาวน์โหลดสำหรับประเทศไทยนะครับ
อ๋อก็ไม่ต้องไปทำแจกกันอย่างอื่นละคือถ้าทำเก่งนี่คือเอาไปแชร์กันอยู่นี่เลย
ซึ่ง ครับ นะฮะแล้วก็ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยเรามี
อืม
work กับ community ที่ชื่อว่า PixPro
Pixpro
นะครับก็สนใจเนี่ยเข้าไปดูในรายละเอียดในในในเว็บไซต์ได้
pixpro dot net
.net
ใช่ pixpro dot
.net ใช่
ใช่ไหมฮะ
net ใช่ครับ
ก็จะเป็น community เอ่อคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรูปถ่าย
การรูปถ่ายใช่
อ๋อก็สำหรับใครที่ถ่ายรูปสวยๆ แล้วชอบเอาทำ wallpaper
สนใจอยากจะนำมาเสนอใช่ไหมฮะอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ คิดว่า ใช่คิดว่าอาจจะเป็นโอกาสนะคุณมีรูปเด็ดๆอยู่แล้วเนี่ยแต่คุณอยากแชร์ให้คนอื่น
อืม เป็นพอร์ตเลย
เออเป็นผู้
อืม
proud ไหมฮะมีคนทั่วโลกใช้ได้
ใช่ครับผมผมใช้บ่อยใช้บ่อย
คนทั่วสามารถดาวน์โหลดใช้ได้
นะครับแล้วอีกอันก็คือเรื่องสเปคเครื่อง
อืม
เรามันมีสเปคที่แน่นอนออกมาหรือยังว่า
มีออกมาแล้วครับ มีบนอยู่บนเว็บไซต์เลยครับ เข้าไปดูได้เลย
ที่
ที่ เว็บ ดอท ไมโครซอฟท์ ดอท คอม สแลช วินโดว์ เหมือนกันนะครับ จะ มี minimum อ่า
Live Windows
ทำเป็น minimum requirement
minimum spec มี recommended spec ออกมาแล้ว
อ๋อคือออกมา แล้วคือตัวตัวจริงยังไม่ได้ประกาศแต่มีมาแล้วเข้าไปเช็คได้เลย
ฮะสเปคออกมาแล้วเข้าไปดูได้เลยใช่ครับ
ครับเช็คได้เลย
แต่ปกติส่วนใหญ่ก็คือถ้าลง Vista ได้ น่าจะลง
ใช่
เซเว่น ได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ ใช่ฮะใช่
ใช่ไหมครับ ก็คือถ้าใครเป็น เอ็กซ์ พี ก็อัพแรมเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึง
ครับ
อัพ ซี
ใช่
ส่วนใหญ่อ่า
พี ยู เช็คเช็คนิดนึง
คือถ้าเกิดเห็นเห็นเครื่องที่เป็นโลโก้ Vista อยู่แล้วเนี่ยอย่างนั้นก็ลง
ครับ
ไลลี่ว่าน่าจะได้ครับ
ค่อนข้างชัวร์ แล้วก็รู้สึกว่าใครที่ซื้อเครื่อง
ก็ค่อนข้าง
Vista ช่วงหลังๆ
อืม
ใช่ไหมครับที่บอกว่า
เขาเรียกอะไรเทค
Tech Guarantee
เทคเทคโนโลยีการันตี
เทคการันตี
อ่า
อ่า
ก็คือใครใครที่ซื้อ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กที่มี preload Vista มาอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับส่วน
นะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก มิถุนาเป็นต้นมาเนี่ย
อืม ทุก
จะได้สิทธิ์อัปเกรด
ทุกยี่ห้อเลยปะ
ทุกยี่ห้อเขาจะทุกยี่ห้อ
ทุกยี่ห้อแต่ถ้า
จะได้สิทธิ์อัปเกรด
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกรุ่น
แต่ถ้ายี่ห้อพันทิปไปลงแผ่นพันทิปมาไม่ไม่ได้
เกรงว่าจะไม่ได้
ใช่
พอดีไม่ได้ทำโปรโมชั่นคู่กัน
อันนี้ก็ส่งเสริมให้ไปใช้ซอฟต์แวร์ถูกลิขสิทธิ์ซะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ใช้ของแท้ดีกว่าครับ
โอเค ใช่ครับไม่มีไวรัสครับแผ่นพันทิปมันมีไวรัสมาด้วย
ใช่
ใช่ครับโอเคครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่สองคนมาก
ได้ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
นะครับก็ยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีอะไรเชิญอีกผมจะมาแอบถามต่อไป
ยินดีอย่างยิ่ง
ยินดีครับยินดีครับ
โอเคครับขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับ
ครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาเหรอเอาได้ยังได้ยังได้ยังได้งานอะไรครับพี่สามเอ็ด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเราจะมีงาน
โอเค งานเปิดตัว Windows เซเว่น อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ก็จะมีอยู่สองช่วงนะครับ ช่วงแรกวันที่สามสิบเอ็ด
เป็นเป็นช่วงช่วงวะพี่
กับวันที่หนึ่ง <laughs> ใช่ใช่ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับกับวันที่หนึ่ง
ครับ
พฤศจิกายนนะครับ
อืม
เป็นงานเปิดตัวให้กับคอน sumer คือผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ Paragon Fashion Hall นะครับ
พารากอนแฟชั่นฮ
นี่
เชิญ
อลล์
สำหรับผู้ใช้
ทุกท่านเลย
ชั้นชั้นห้า
ทั่วไป
ชั้นชั้น
ไอชั้นชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
อ๋อหรือชั้นล่าง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
อ๋อชั้นหนึ่ง
ที่เป็นลานโล่งๆตรงนั้นนะครับ
ที่อ๋อโอเค
อ่า นะครับ อันนี้อันนี้เป็นสำหรับผู้ใช้ทั่วไปนะครับ
ได้ครับ
และมีอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน อันนี้เป็นการเปิดตัวในสำหรับผู้ใช้ในกลุ่มที่เป็น corporate
ในภาคธุรกิจ
ภาคธุรกิจ
อ่าธุรกิจนะครับ อ่า องค์กรธุรกิจต่างๆเนี่ย
อืม
วันที่ สิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นเปิดตัวหลายหลายอย่างพร้อมกันเลย Windows เซเว่น Windows Server สองพันแปด อาร์ ทู Exchange Server สองพันสิบ
อ๋อก็คือสำหรับองค์กรอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้
นะครับ ใช่สำหรับ
Windows อย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่คือจะเห็นภาพว่าหลายๆอย่างมาประกอบกันแล้วเนี่ยมันไปตอบคำถามได้ยังไงบ้าง
ทำงานได้ไง อืม
แต่แต่เมื่อกี้ก็ก็มีพรีวิวให้ดู
ใช่มี
อ่า
เล็กๆแล้ว
นิดหน่อย
มีมีนิดนึงใช่
ใช่ไหมครับ
มีนิดหน่อย
ครับ ใช่ครับ
เจ๋งมากมี
เดี๋ยวไปดูของเต็มๆจริงๆเนี่ยวันนั้น เมื่อกี้แค่ teaser นิดหน่อย
อ๋อน้ำจิ้ม
ต้อง
โอเคครับงั้นก็ไปดูกันงั้นไลน์ทีครับ
อ่า
โอ
อ่า
ได้แล้วดีครับ
เคครับสวัสดีครับสวัสดี
โอเค สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ